สวัสดีครับท่านผู้ชมครับได้เวลานวัตกรรมของท่านครับนวัตกรรมของท่านคืองานที่เราจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมถึงที่บ้านครับพบกับ Innovative Variety ในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับรายการของเราครับได้พยายามที่จะสรรหาและสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆแนวคิดดีๆของคนมีคุณภาพมามอบให้กับท่านผู้ชมถึงบ้านครับในช่วงแรกครับเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแนวคิดการพัฒนาบุคลากรแนวคิดการพัฒนาด้านการเกษตรด้านเทคโนโลยีการเกษตรให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวการเกษตรในเมืองได้อย่างไร คนที่จะมาให้คำตอบกับเราก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอำนาจศีลวัฒน์ซึ่งเป็นคณบดีของคณะนี้เองครับเรื่องราวแนวคิดเหล่านี้ครับการเป็นเกษตรในเมืองการพัฒนาในเมืองให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับเป็นในช่วงแรกในช่วง Innovative Talk หลังจากนั้นเราจะพาท่านผู้ชมไปที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเป็นคณะที่เรามีความภาคภูมิใจมากในการนำเสนอผลงานเครื่องเชื่อมไฟฟ้าด้วยก๊าซชีวภาพและเครื่องช่วยคนพิการด้วยเสียงเป็นงานบุญครับเป็นงานการกุศลนวัตกรรมเหล่านี้สามารถที่จะใช้พลังงานทดแทน พลังงานเชื้อเพลิงพลังงานน้ำมันที่กำลังจะหมดไปจากโลกของเรา ความคิดดีๆเหล่านี้จะนำเสนอท่านผู้ชมถึงบ้านทีเดียวครับพลาดไม่ได้จริงๆครับในช่วงที่สองส่วนในช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ครับวกเข้าสู่เกษตรอีกครั้งครับไปพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์วิทยาทวีนุช ผู้ที่กว่าครึ่งชีวิตของท่านครับอยู่กับการเพาะเห็ดอยู่กับกระบวนการทำเห็ดเรื่องราวต่างๆชีวิตของท่านมีความสุขกับการเพาะเห็ดมากครับเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่มีความสุขกับเรื่องนี้มีความสุขกับการทำเห็ดมีความสุขกับการทำการเกษตรมาทั้งชีวิตครับสามตอนสามช่วงในช่วงนวัตกรรมวันนี้ท่านผู้ชมพร้อมหรือยังครับเราเตรียมเรื่องราวดีๆเหล่านี้ให้กับท่านผู้ชมในช่วงแรกตามเรามาพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอำนาจศีลวัฒน์เลยครับ ช่วง Innovative Talk ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มาพบกับวิสัยทัศน์ของผู้นำองค์กรครับ มาพบกับแนวคิดการพัฒนาคนรุ่นใหม่สู่การเกษตรในยุคโลกาภิวัตน์ คนรุ่นใหม่ที่แนวคิดการเกษตรที่ล้ำหน้ามากกว่าที่คิดครับ คนรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดในการดำเนิน การบริหาร ธุรกิจการศึกษาและการเกษตรให้สอดคล้องไปได้อย่างไรครับ วันนี้ขอต้อนรับท่านคณบดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอำนาจศีลวัตรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ครับขอบคุณครับที่มาร่วมกับรายการของเราในช่วง Innovative Talk ในวันนี้ครับ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ
ครับ อยากทราบนโยบายในการพัฒนาคณะ และก็พัฒนาบัณฑิตว่าว่าจะไปในแนวทางไหนครับอาจารย์ครับ
ครับก็ในส่วนของคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะฮะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ
ครับ
เรามีคณะที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรนะฮะซึ่งเราเรียกว่าคณะเทคโนโลยีการเกษตรนั้นนะฮะ
ครับ ครับ
จุดเริ่มต้นของคณะนี้นะฮะเป็นคณะที่เราเอาองค์ความรู้
ครับ
ทางด้านการเกษตรทั้งหมดเนี่ยมาสู่การปฏิบัตินะครับ
ครับ
ในส่วนของคณะเทคโนโลยีการเกษตรนั้นนะฮะของ เราจัดการเรียนการสอนนะแทบจะครบวงจร
ครับ
นะทางการเกษตรตั้งแต่ต้นน้ำ ไปจนถึงปลายน้ำนะก็คือทางด้านพืชนะเราก็ปลูกนะทางด้านสัตว์เราก็เลี้ยงนะฮะ
ถึงปลายน้ำเลยครับ ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็เข้าไปขบวนการจนถึงเป็นอาหาร
ครับ
นะฮะก็คือ
ครบวงจร
ครับเป็นความต้องการของพลโลกนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของคณะเทคโนโลยีเกษตรนั้นนะเราเน้น
ครับ
จุดมุ่งหมายก็คือฝึกบัณฑิตของเราเนี่ยเป็นนักปฏิบัติ
ครับ
นะก็คือเอาองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรทุกศาสตร์ทุกสาขานะเรามีเจ็ดสาขาด้วยกันนะฮะ
ครับ
สาขาทางด้านพืชศาสตร์นะฮะสาขาทางด้านเทคโนโลยีภูมิทัศน์นะฮะสาขาทางด้านสัตวศาสตร์
ครับ ครับ
สาขาทางด้านประมง
ครับ
สาขาทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์นะฮะแล้วก็สาขาทางด้านวิทยาศาสตร์
ครับ
และเทคโนโลยีการอาหาร
ครับ
และท้ายสุดก็คือสาขาทางด้านวิศวะแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตรนะครับ
ครับ ครบวงจร
ครบวงจรทุกอย่างนะครับ
ครับ
นโยบายของเรานั้นเราจะเน้นนะครับว่าทำยังไงให้นักศึกษานั้นเรียนรู้ทางด้านการเกษตรซึ่งเป็นศาสตร์เป็นทางเชิงวิทยาศาสตร์นะจับต้องได้นะครับพิสูจน์วิเคราะห์ได้
ครับ ครับ ครับ
แล้วให้เขานำสู่การปฏิบัติให้ได้นะครับเป็นความต้องการของประเทศชาติเราอย่างมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
ดี เอ็น เอ ของประเทศไทยเราคือเรื่องอาหาร
อืม ครับ
เรื่องการเกษตร
ครับ
เพราะประเทศไทยเรานั้นได้รับอิทธิพลจาก ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
นะซึ่งจะมีฝนตลอดปี
ครับ
นะฮะก็จะมีผลทำให้ในเรื่องความหลากหลายทางด้านพันธุกรรม
อืม ครับ
เป็นประเทศที่เหมาะมากในเรื่องการเกษตรนะฮะ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิที่เราเรียกว่าสุวรรณภูมินะเพราะว่ามันเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำ
ครับ ครับ ถูกข้าวน้ำ
นะที่จะเลี้ยงพลโลกได้นะครับเพราะฉะนั้นคณะเทคโนโลยีการเกษตรตระหนักถึงความสำคัญสิ่งต่างเหล่านี้นะเราก็ให้ความสำคัญทำไงให้นักศึกษาของเรานั้นสู่การปฏิบัติให้ได้
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วก็เน้นในเรื่องของการติดต่อประสานงานกับสถานประกอบการ
ครับ
นะที่จะเอานักศึกษาเรียนที่นี่ต้องมีงานทำ
ครับ
นะครับและก็ เราเน้นว่าให้ความรู้แล้วเราจะเน้นในเรื่องการบริการทางวิชาการ
ครับ
นะเราจะให้ในส่วนของคณะเทคโนโลยีการเกษตรของเราเนี่ยซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนอยู่สองศูนย์ด้วยกัน
ครับ
นะปีนักศึกษาปีหนึ่งปีสองของเรานั้นจะเรียนที่ศูนย์ศูนย์ธัญบุรี
ครับ
นะปีสามปีสี่นะซึ่งจะมาเรียนทางด้านปฏิบัติการเนี่ยที่ศูนย์รังสิตนะ
ครับ ครับ
เราก็จะให้ที่ศูนย์รังสิตของเรานั้นนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้การเกษตรที่ครบวงจร
ครับ
คือเป็นศูนย์การท่องเที่ยวเชิงการเกษตรด้วยนอกจากการเรียนการสอนแล้วครับ
อืมมีอะไรบ้างครับ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่นี่
การท่องเที่ยวการเกษตรของเราเริ่มตั้งแต่ในเชิงของการผลิต
ครับ
นะก็คือการปลูก การเลี้ยงการดูแลรักษานะทางด้านฟาร์มสัตว์
ครับ ครับ
นะฟาร์มพืชนะครับแล้วก็
ครับ
ฟาร์มประมง
ครับ
นะ แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของ ฟาร์มปศุสัตว์
ครับ
นะจะมีทางด้านวัวเนื้อวัวนมด้านสุกร
อืม
ด้านไก่ แพะแกะนะ
ครับ
และที่นี่เราก็จะเป็นศูนย์ entertain สอนขี่ม้านะแล้วก็จัดงานในเชิงคาวบอยนะ
ครับ ครับ
ทางด้านประมงนะเรามีพิพิธภัณฑ์
ครับ
ที่เราเรียกว่าฟอเรียม
ครับ
นะก็คือดูเป็นลักษณะของพิพิธภัณฑ์ปลาสวยงามนะแล้วก็มีบ่อตกปลานะ
อ๋อ คือมาที่นี่ครบ
ครบวงจรทุกอย่างเรื่องการเกษตรนะฮะแล้วก็ปลูกข้าวทำนา
ครบเลยเท่าที่ฟังดูครบหมดครับ ครับครับ ครับ
นะและที่นี่เราดังมากในเรื่องของบัว
บัวครับ
นะเป็นศูนย์รวบรวมจำหน่ายจ่ายแจกของบัว
ครับ
นะว่าเป็น พื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะบัวก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดปทุมที่นี่จะเป็นแหล่งรวมพันธุกรรม
ครับ ครับ
บัวมากที่สุดในถ้าจะมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะฮะ
ครับ คือถ้านึกถึงบัวต้องมาที่นี่
ต้องมาที่นี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
ประมงอย่างที่กล่าวมาแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ก็มาดูในเรื่องการผลิต
ครับ ครับ
นะฮะพอดูการผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปดูในขั้นตอนของการแปรรูป
ครับ
จากผลิตผลการเกษตรเนี่ยเป็นอาหาร
อืม ครับ
นะแล้วก็เป็นการเรียกว่าถนอมอาหารนะแล้วก็การ
ครับ
packing การทำเป็นอาหารที่ส่งขายหรือการเก็บดูแลรักษาตลอดไปครับ
ครับ ประเด็นที่พัฒนาคนสู่อาเซียนบวกด้วยครับ การส่งคนไปทำงานหรือไปเรียนที่ต่างประเทศครับ
ค่ะ
โครงการแลกเปลี่ยนพวกนี้ครับ
ครับคือในในโลกใน World Wide Web เนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าเราคงจะมองเฉพาะในจุดของพื้นที่ของเราใน
ครับ ครับ
area ในในท้องถิ่นของเราไม่ได้แล้วนะมันต้องมีความเป็นอินเตอร์แล้วนะเราก็เริ่มจากการสู่อาเซียนก่อนนะเริ่มจากตัวนักศึกษา
ครับ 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 ครับ
นะเราก็มีการแลกเปลี่ยน
ครับ
กับจากมหาวิทยาลัยตอนนี้ที่ทำเป็นล่ำเป็นสันเลยกับอินโดนีเซีย
ครับ
นะเราส่งนักศึกษาไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในประเทศอินโดนีเซียและอินโดนีเซียก็มาที่เรา
ครับ
และก็ของจีนนะฮะที่ที่มาโครงการร่วมมืออยู่ขณะนี้นะครับ
ครับ ครับ
และสิ่งต่อไปเราก็พยายามนะเพราะตลาดแรงงานของนักศึกษาเรามันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้ว
ครับ
นะเราอยู่ในเอเชียเยอะแยะเลยยกตัวอย่างตอนนี้ที่นักศึกษาขายดิบขายดีมากเลยนะครับ
ครับ อืม
ก็คือในเรื่องของไก่
ไก่
นะเพราะว่าไก่มันเป็นอาหารที่คนกินได้ทั่วไปนะฮะเพราะนั้นเด็กที่เราจบมาปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
ผลิตให้ตลาดไม่ทันเลย
ครับ
นะไป ทำที่มาเลเซียบ้างอินโดนีเซียบ้างนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็เพิ่มในส่วนของอาจารย์ด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็ส่งอาจารย์ไป train เรื่องภาษานะฮะส่งอาจารย์ไป
ครับ
สื่อสัมพันธ์กับในกลุ่มเอเชียก่อนนะมีการประชุมทางวิชาการทางด้านวิชาการทางด้านอินเตอร์หรือด้านนานาชาติ
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้เราก็เป็นสิ่งที่เราจะเข้าสู่ในประชาคมอาเซียนครับ
อาจารย์ครับฟังดูก็ดี
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าเด็กไทยในบางส่วนนะครับอาจจะเป็นกลุ่มย่อยๆกลุ่มหนึ่งที่มีทัศนคติ
ครับ
ว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมาเรียนเกษตร ไปเรียนสาขาอื่นที่มันเป็นเทคโนโลยีอะไรมากกว่านี้จะดีกว่าไหม
ครับ ครับครับ
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นปกตินะฮะในในธรรมชาติของการเกษตรเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็คือในในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ที่มีอาชีพการเกษตรเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เลี้ยงคนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะเขาก็ว่า แปดสิบต่อร้อยอะฮะแต่พอมายุคปัจจุบันนี้ไอ้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเข้ามามันทำให้จำนวนเกษตรกรต้องลดลง
ครับ ครับ ครับ
นะเพราะเขาสามารถผลิตได้เยอะนะฮะเขากลับกลายว่าจำนวนเกษตรกรลดลง
ครับ ครับ
นะฮะแต่ในปัญหาของบ้านเราเนี่ยในในภาคอดีตเพราะเราเป็นเมืองเกษตร
ครับ
พอเมืองเกษตรแล้วสินค้าเกษตรมันก็มีเยอะ
ครับ
นะราคาออกมามันก็ไม่แพง
ครับ
เพราะในอดีตที่ผ่านมาเราขายเฉพาะในกลุ่มในประเทศของเราในใกล้เคียงนะฮะ
ครับ
มันก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่แต่ปัจจุบันนี้
ครับ
มันสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะก็คือกลับกลายว่าประเทศไทยเรามีนโยบายเป็นครัวของโลก
ครับ
นะเพราะนั้นการส่งอาหารส่งสินค้าการเกษตรเนี่ยมันก็ World Wide Web นะไปกระจายทั่วต่างประเทศสินค้าการเกษตรก็เริ่มแพง
ครับ ครับ ครับ
พอสินค้าการเกษตรแพงในอดีตที่ผ่านมานั้นพอ เอ่อเขาดูตัวชี้วัดคือเกษตรกร
ครับ
นะถ้าเกษตรกรจนไปทำการเกษตรมันก็รายได้ไม่ดีนะฮะ
อืมครับ
คนก็ไม่อยากเรียนแต่ปัจจุบันนี้คนทำอาชีพการเกษตรรายได้ดี
ครับ ครับครับ
พอรายได้ดีแล้วปรากฏว่าคนเริ่มสนใจที่เรียนเกษตรมากขึ้น
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ใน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 ปัจจุบันนี้คนที่จบบางสาขาของคณะวิชาผมเนี่ยนะฮะ ในในในสาขาต่างๆเนี่ยมีบางสาขาเงินเดือนแพงกว่าวิศวะ
อืมครับๆ
ยกตัวอย่างทางด้านภูมิทัศน์
ภูมิทัศน์นะครับ
นะคนยิ่งรวยเนี่ยก็อยากจัดสวน
อืม
นะฮะเพราะนั้นเด็กที่ของผมมีหลักสูตรภูมิทัศน์อยู่เทคโนโลยีภูมิทัศน์เนี่ย
ครับ ครับครับ ครับ
จบไปแล้วคือตก เป็นลักษณะจัดตกแต่งภายนอกอะนะฮะ ภายนอกบ้านนะคนรวยมากขึ้นก็อยากจะมีบ้านที่เป็นแบบธรรมชาตินะฮะ
ครับ ครับ
ก็ต้องอาศัยการจัดสวนนี่แหละนะฮะเพราะนั้นผู้ที่เรียนในสาขานี้ไม่ตกงาน
ครับ ครับ
นะได้งานตั้งแต่สมัยเรียนนะและเงินเดือนแพงกว่าวิศวะอีกครับ
หนีจากความเป็นเมืองเข้าสู่ธรรมชาติ
ครับนี่แหละคือความเจริญแล้วเนี่ยธรรมชาติมันน้อยลงพอธรรมชาติมันน้อยลงแล้วเนี่ยคนก็ต้องแสวงหาธรรมชาติ
ครับ ครับ ครับ
ก็คือการจัดสวนที่เราเรียกว่า
ครับ
landscape ครับ
ครับ ผม ผมทราบพื้นฐานการศึกษาของท่านดร.อำนาจนะครับจบด้านการเกษตรแล้วมาจบด้านอุตสาหกรรม
ครับ ครับ ครับ
ด้านบริหารด้วยมีแนวคิดเกี่ยวกับการทำการศึกษา เหมือนกับจะเป็นว่าด้านธุรกิจอย่างนี้ครับท่านมีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ครับผมโชคดีสำหรับตัวผมนะ
ครับ
ตัวผมเนี่ยผมเรียนปริญญาตรีปริญญาโททางด้านการเกษตรนะผมจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะ
ครับ ครับ
ก็อย่างว่าแหละเราก็เรียนไม่ได้เรียนบริหารธุรกิจมานะก็ได้แต่ปลูกได้แต่ผลิตนะ
ครับ ครับ ครับ
ผลิตแล้วเราก็ไม่รู้ว่าปลูกไปทำไมนะผลิตแล้วทำยังไงให้ได้ราคานะ
ครับ
ไม่รู้จะขายที่ไหนนะผลิตอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
มันก็เหมือนการเกษตรประเทศไทยเราแหละนะเราไม่มีความรู้เรื่องบริหารธุรกิจ
ครับ อืม ครับ
เราเราผลิตก่อนแต่ขายเราไม่รู้ว่าขายเมื่อไหร่ราคามันก็ตกต่ำนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีการวางแผนการผลิต
ครับ
นะคือใครอยากผลิตเห็นราคาสูงก็ มารวมผลิตกันมาจนสินค้ามันล้นตลาดราคามันก็ถูกนะ
อืม ครับ
พอดีผมโชคดีผมได้เรียนทางด้าน ในระดับปริญญาเอกนะผมไปเรียนด้านการจัดการอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
นะซึ่งสอนในเรื่องการบริหารธุรกิจ
ครับ
ผมก็ประยุกต์ใช้ในตัวนี้นะมาใช้ในเรื่องของหลักสูตร
ครับ
นะใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนครูบาอาจารย์นะครับ
ครับ
มาสร้างทัศนคติของอาจารย์ว่าเออเราการเสียงสอนเราเอาหลักธุรกิจเข้ามาจับนะ
ครับ
พอเข้ามาจับแล้วเนี่ยมันก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะก็คือหลักธุรกิจหลักง่ายๆคือผลิตออกมาแล้วต้องมองดูเรื่อง
ครับ
output outcome
ครับ
นะได้มองดูเรื่องการตลาดนะ
ครับ
ทำไงที่จะให้เกิดความพึงพอใจนะทำไงที่จะจำหน่ายจ่ายแจกในเรื่องผลผลิตออกไปนะมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็คือทำให้เป็นลักษณะที่ผลิตแล้วเนี่ย
ครับ ครับ อืม
รับรองว่าอะไรขายได้ได้ราคานะฮะก็เลยจัด
ครับ
แนวคิดของ เรื่องบริหารธุรกิจนะให้นักศึกษาทุกคน
ครับ
นักศึกษาผมพอจะจบเนี่ยผมจะจัดหลักสูตร supervisor ให้
อืมยังไงครับอาจารย์ช่วยขยายความ
นะก็คือหลักสูตร supervisor นี่เป็นหลักสูตรที่ train ต่อยอดนักศึกษาของผมที่เรียนทางด้าน เทคโนโลยีถึงไม่ได้เรียนเรื่องการจัดการเลยเนี่ยให้รู้ในเรื่องของการจัดการ
ครับ ครับ ครับ
นะให้รู้เรื่องการบริหาร
ครับ
ให้มารู้เรื่องของการเงินนะให้มารู้เรื่องการตลาดนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ให้มารู้เรื่องการทำบัญชีต่างๆนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ผมคิดว่าเด็กผมจบแล้วเนี่ยไม่ง้องานราชการแล้ว
ครับ อืมอืม
นะสามารถที่ไปทำธุรกิจส่วนตัวได้นะครับแล้วก็เก่งในเรื่องของบริหารธุรกิจ
ครับ แสดงว่าครับ
ก็เป็นการต่อยอดนิดหน่อยก็ได้ผลครับ
เข้ามาสมมุติผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาที่นี่คือว่างเปล่ามาเลย
ครับ
สิ่งที่เขาได้จากนี้สี่ปีก็คือความรู้ด้านการเกษตร ความรู้ด้านบริหารจัดการความรู้ด้านธุรกิจ
ครับ ครับ ครับ
พัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการโดยไม่ต้องไปสมัครงานที่ไหนก็ได้เลย
ครับ ครับครับ
ถูกต้องนะฮะ
แล้วแล้วแล้วผมเน้นในเรื่องของไอ้ไอ้ไอ้ soft skill ด้วย
ครับ
นะเด็กของผมเนี่ยนะนอกจากมีความรู้ที่เข้มแข็งแล้วนะปฏิบัติได้แล้วเนี่ยนะเก่งในเรื่องบริหารจัดการในเรื่องของ
ครับ ครับ
soft skill
ครับ
ในเรื่องของเอ่อ ความคิด
ครับ
นะสอนต้องสอนเขานะคิดวิเคราะห์ยังไงคิดสังเคราะห์ยังไง
ครับ ครับ
คิดเชิงกระบวนทัศน์ยังไงนะคิดโดยเฉพาะความคิดเชิงบวกเนี่ย
ครับ
เราเน้นตลอดเวลา
ครับ
เพราะเขาจะอยู่รอดหรือไม่รอดเนี่ยนะฮะและสิ่งที่สำคัญที่สุดผมสอนเขาเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั่นก็คือทำให้เขารู้คุณค่ามนุษย์
ครับ อืมครับ ครับ
รักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะและรักธรรมชาตินะก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า
ครับ ครับ
ผมทำไงให้นักศึกษาผมเนี่ยสมบูรณ์เป็นคนที่สมบูรณ์นะแล้วก็ตลาด
ครับ
แรงงานก็ต้องการนะฮะโดยเฉพาะความคิดเชิงบวกสำคัญมากครับ
คำถามสุดท้ายของผมวันนี้
ครับ
ถ้าผมถามว่า หลักคิดและหลักการทำงานของดรอำนาจศิลวัฒน์มีอะไรบ้างครับ
หลักคิดผมผมเป็นคนที่คิดง่ายนะ
ครับ
คิดตื้นๆนะ
ครับ
ผมคิดว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับ
นะไปเป็นหลักคิดของผมนะที่ว่าเออทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะและอดีตผมบางอย่างที่เป็นประโยชน์ผมก็กลับมาคิด
ครับ
นะอันไหนไม่เกิดประโยชน์นะไม่เกิดประโยชน์ผมก็ปิดลิ้นชักนะไม่ไม่นำมาคิดนะ
ครับ ครับ
และอันที่สองผมผมผมจะมองคนในแง่ดี
ครับ
นะคือพยายามคิดเชิงบวกให้ได้
ครับ
นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือผมคิดผมผมเชื่อในอย่างหนึ่งว่าทุกคนเนี่ยมันมีความสามารถเท่ากันหมดแหละ
ครับ
แต่มันเก่งคนละอย่าง
อืม
นะ
ครับ
และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะให้มันมันเหมือนเราไม่ได้หรอก
ครับ
นะแต่ทุกคนมีศักยภาพ
ครับ
นะเมื่อทุกคนมีศักยภาพแล้วเนี่ยเราทำงานเราก็มีความสุข
ครับ
นะและผมทำงานกับทีมงานนี้ผมไม่หวังผลร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
แต่ให้เขาให้ทำให้ดีที่สุด
ครับ
ผมก็พอใจแล้วนะแต่ถ้าไปหวังผลร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เราเครียดนะ
ครับ ครับ ครับ
และบางทีมันก็มันยากอ่ะ
ครับผม
นะเหมือนเข็นครกขึ้นเขาอ่ะนะฮะ
ครับ
คือเราเอาเอาให้เขาทำให้ดีที่สุดแล้วก็พอใจครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ มากมายจริงๆครับ ในเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วของการสัมภาษณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอำนาจศิลวัฒน์คณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตร วันนี้มากมายจริงๆครับ มุมมองแนวคิดการบริหารจัดการ ผสมผสานได้อย่างลงตัวที่สุดครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีเกษตรและการจัดการและการมองโลกอนาคต รวมถึงการพัฒนาบุคลากรในองค์กร เพื่อให้สามารถที่จะต่อสู้กับโลกที่มีการแข่งขันได้มากมายได้ ข้อมูลเหล่านี้ครับ ที่คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คอยที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมต่อมาที่เราเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณท่านคณบดีครับ ดรอำนาจศิลวัฒน์ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ